และอีกหนึ่งบทเพลงจากละครเรื่องคู่กรรมกับน้องชายของผมคนนี้ GUN Napat
สวัสดีครับพัทยา สวัสดีทุกคนนะครับผม ฉันไม่ได้ตอกย้ำฉันไม่ตำหนิเธอ และไม่คิดทวงสัญญา รู้ว่าควรเข้าใจ คนคนนั้นเขาไกลกว่า ฉันนั้นช้าเกินไป ผิดที่ใจฉันนี้ มองโลกดีเกินไป ไม่เพื่อใจจะผิดหวัง ตัดใจไม่ไหว รักจนเกินเยียวยา เพราะเชื่อในสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้ายหากเธอจะไม่รอ ฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา ขอบคุณมากๆครับผม รู้ว่าเธอไม่ลืม รู้ว่าเธอหนักใจ เมื่อฉันไม่เคยมีคน อื่น รู้ว่าไกลเกินฝัน ที่จะดึงรั้งเธอคืน ฉันไม่ฝืนชะตา ผิดที่ใจฉันนี้ มองโลกดีเกินไป ไม่เพื่อใจ จะผิดหวัง ตัดใจไม่ไหว รักจนเกินเยียวยา เพราะฉันเชื่อในสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้ายหากเธอจะไม่รอ ฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา โอ้ ตัดใจไม่ไหว รักจนเกินเยียวยา เพราะฉันเชื่อในคำสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้ายหากเธอจะไม่รอ ฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณกนภัทรอินเจเอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไง ความหล่อเราสูสีกันปะล่ะ ดีๆต้อนรับนะครับให้คุณวนัท
สวัสดีครับคุณฮาโตริ
การเอ้ย
ครับ
ฮาโตริในมันนินจาสมัยก่อน
เอาเลยครับ
ผมผู้กองโกโบริ
ไอ้ยะ
ให้
โกบุริผมล้อเล่นพี่นะครับผมก็วันนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ครับเพลงคำสัญญา
ครับ ครับ
นะครับผมเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสมาร้องที่นี่เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ดอกจัน1230055รวมถึงทุกเพลงในคู่กรรมเลยสามารถดาวน์โหลดในรหัสนี้ได้เลย
โอ้ ดอกจัน ดอกจัน1230055
ถูกต้องครับ
กดปุ๊บดาวน์โหลดได้รูปเพลงในคู่กรรม
ทุกเพลง
และถ้าอยากได้กันเป็นเจ้าของนี่กดอะไรครับ
ง่ายๆเลยครับผม กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งข้อที่สองก็คือห้ามทิ้ง
โกรธมากเลยถ้าเธอจะทิ้งฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะโอ้ย
อ้าว เฮ้ยไม่ถูกเหรอ
นี่แกเป็นนักร้องหรือเป็นตลกที่ร้องเพลงได้เนี่ย
เป็นนักร้องครับ
มันคนละกฎกัน
คนละกฎกัน นะครับก็วันนี้ต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาพัทยา Music Festival อีกครั้งหนึ่งขอเสียงพัทยาอีกครั้งได้ไหมครับ
เฮ้ย ชอบ
น่ารักมากน่ารักมาก
ชอบมาก สำเนียงดีพัทยานะ
Music Festival
โอ้ย สมกับที่พี่สอนมาเลยน้องเอ้ย
ครับผม <laughs> ก็จะบอกว่าถ้าทุกคนชื่นชอบในผลงานของเราสองคนนะครับต้องอย่าลืมติดตามผลงานของเราทั้งสองคนกับละครเรื่องคู่กรรม
จ้ะ ครับผม
นะครับผม on air ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:10 น.
จ้ะ
นะฮะก็นะครับ จริงๆแล้วคู่กรรมเนี่ยจะบอกว่า ทุกคนตั้งใจมากๆนะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบทของวนัทซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนะครับผม
เฮ้ย แกเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่าแกล้งเขาสิเขาเป็นขวัญใจมหาชนนะ
โอเค ครับผม ขอแสดงความยินดีกับ
เขา โกโบริเขา
ขวัญใจมหาชน 5 ปีซ้อน
ครับผมขอบคุณครับ
อีกครั้งหนึ่ง นะครับผม นะฮะ โกโบริโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทโกโบริครับซึ่งต้องบอกว่าพี่บี้เนี่ยนะฮะเขาทุ่มเทจริงๆทั้งแรงกายแรงใจให้กับละครเรื่องนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้พี่บี้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ นักแสดงทุกๆคนในเรื่อง
ครับ
ทุ่มเทแรงกายแรงใจกันหมด
ใช่ครับ
รวมถึงทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนนะครับทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานหมดและผู้ชมทุกคนทุ่มเทเวลามานั่งดูขอบคุณทุกคนปรบมือตัวเอง
ขอบคุณครับ
เรื่องคู่กรรม ประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้ก่อน
คุณGUN Napat_อินใจเอือครับ
เอื้อครับผม
มีอะไรมาบอกกล่าวอีก
นี่ครับวันนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ตของตอนนี้คือเป็นคอนเสิร์ตของเดอะสตาร์ วันนี้ไม่ได้มาแค่2คนครับ
เฮ้ย
นักร้องคนต่อ ไปทุกคนด้วย
มาใหม่เลยเหรอ
อยากฟังเขาหรือยังครับ
อยากเห็นเลย
ถ้าอยากเห็นแล้วไปพบกับ โดมจารุวัฒน์ครับ